โอเค เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้บรรจุตู้ให้เรียบร้อยนะครับจากเป็นชุดวงจรเนาะเปลี่ยนเป็นตู้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานเหมือนกันเดะเดี๋ยว test ทีละระบบ อันนี้ระบบ รับเหรียญนะครับ อันนี้ผมหยอดไปแล้วแหละเหรียญ10 บาทนะมันเลยขึ้นเหรียญ10นะครับ ก็สามารถกดปากกาได้เลย เราขายแท่งละ10 บาทนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมหยอดเพิ่มไปนะ นี่เหรียญบาทหยอดได้นะครับปึ๊บ15แล้วเหรียญ5หยอดได้เครดิตตรงเป๊ะนะครับ20 บาทผมจะกดได้2แท่งนะครับอันนี้ test ระบบหยอดเหรียญก่อนนะครับหยอดเหรียญ ปั๊บปากกาตกปกตินะครับปึ๊บเหลือเครดิตอีก10 บาทนะครับ เห็นไหมมันจะลบไป10 บาท เลือกเป็นปากกาแดง เราจะเลือกน้ำเงิน2แท่งหรือแดง2แท่งก็ได้นะครับ ตัว หน้าจอตัวนี้จะแสดงค่าที่รับจากเครื่องรับเหรียญมาด้วยนะครับ มันจะขึ้นก็ไม่เป็นไรไม่ได้อะไรโอเค อันนี้เรียบร้อยระบบหยอดเหรียญใช้งานได้นะครับ คราวนี้เรามา test ตัวสแกนกันนะครับ ก็แยกกันนะครับ ถ้าจะสแกนก็กดหน้าจอ มันจะเลือกเติมได้ทีละ10 20 30นะครับ เลือกเป็น30เลย อันนี้ผมเซตเป็นบัญชีตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นบัญชีของลูกค้า ปึ๊บสแกนไปนะครับ ปึ๊บ ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นเลขบัญชีมา ไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งเลขบัญชีและราคานะครับ กดตรวจสอบ นี่30 บาทตามที่เราจิ้มไปนะครับ กดสแกนเงินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รอดูที่ตัวเครื่องสแกน จำนวนเงิน 30 ตรงเป๊ะอย่างที่เราสแกนจ่ายไป เครดิตจะวิ่งเข้ามาที่หน้าจอตัวนี้นะครับเครดิต 30 ตรงเป๊ะเลย เราจะเลือกปากกาได้ 3 แท่งนะครับ แล้วก็กดไป ถ้าเราสแกน 10 บาทก็ขึ้น 10 บาท 20 บาทก็ขึ้น 20 บาทแค่นั้นนะครับเครดิตเหลืออีก 20 นะครับ จะมีเสียงสัญญาณด้วยด้านในตู้นะครับเหลืออีก 10 บาทเนาะ เนี่ยเหลืออีก 10 บาท ถ้าเราสแกนหรือหยอดเหรียญเพิ่มไปก็ได้นะครับ สแกนด้วยกับหยอดเหรียญผสมกันด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะครับ เครดิตนะครับ ตอนนี้ผมจะกดมา 3 แท่งเรียบร้อยครบเมื่อกี้นะครับ ผมหยอดไป 10 บาท แล้วก็ผมยังไม่กดนะครับปุ๊บผมจะสแกนเพิ่มไปอีก 20 ลอง test ผสมเลยนะครับปุ๊บ สแกนปั๊บ หน้าจอขึ้นเลขบัญชีกับราคาไม่สามารถเปลี่ยนได้กดตรวจสอบกดยืนยัน ปั๊บโอเคเงินไปเรียบร้อยนะครับ รอดูที่ตัวเครดิตเรามี 10 บาทแล้วจากเครื่องรับเหรียญนะครับหน้าจอขึ้นมาแล้ว 20 บาทจากเครื่อง QR code บวกไปอีก 20 เป็น 30 นะครับกดปากกาเห็นไหมผสมกันได้นะครับ ผสมกันได้เลย เดี๋ยวปากกาหมดเราก็จะเห็นจากหน้าตู้ตัวนี้ผมติดเป็น LED สีขาวให้นะครับ เนี่ย select red pen หน้าจอก็จะบอกด้วยนะครับ กำลังจ่ายมันก็จะขึ้น delivering นะครับ จ่ายเสร็จก็จะขึ้นว่า delivery thank you นะครับ thank you thank you <laughs> โอเค เรียบร้อยทั้งหมด 3 แท่งนะครับ เมื่อกี้ก็insert coin นะครับ จบการทำงานกดปุ่มตอนไม่หยอดเหรียญกดไม่ได้นะครับ เสียบไฟที่ด้านข้างนะครับอะแดปเตอร์เดี๋ยวมีไปให้เสียบไฟที่ด้านข้างตู้ก็พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวตัวเซตQR code เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยพร้อมส่งนะครับตัวนี้